เดือนต่อไปเดือนเมษายนนะคะ วันอาทิตย์ที่ เก้า เมษายนนะคะ เราจะไป mini mission trip เราใช้คำว่า mini mission trip เพราะว่ามันเป็นแค่วันเดียวและสั้นๆด้วยนะคะ เราจะไปที่แคมป์คนงานก่อสร้าง ที่พัทยานะคะ เราจะไปทั้งทำกิจกรรม ส่งเสริมด้านสุขลักษณะ และ แบ่งปันเรื่องราวของพระเจ้า และนำของไปบริจาคด้วยนะคะจำได้ไหมในที่ราชบุรีที่เราไปกัน เราทุกคนเราทำได้ เราทุกคนเรารับใช้พระเจ้าได้ เราทุกคนสามารถเป็นพระพรให้กับคนอื่นได้ ที่นี่ก็เช่นกันค่ะ เราสามารถเป็นได้เหมือนกัน
หนู หนูชวนเพื่อนไปได้ไหมคะ
ได้สิคะเชิญเพื่อนไปได้
ค่ะ
เพราะว่าคิดว่าไม่น่ายากสำหรับที่เราจะไป เพราะว่ามันแค่หนึ่งวัน
หนึ่งวันไปกลับ
ไปกลับเท่านั้นเองนะคะ
ไปออกกี่โมงดีคะ
เราจะออกกันกี่โมง
เช้าเลยใช่ไหมเจ็ดโมงเชาจากที่นี่นะคะหรืออาจจะเช้ากว่านั้นก็แล้วแต่อ่า
เจ็ดโมง้เช้านะคะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ นั่นแหละค่ะ
ประมาณนี้ออกไปแต่เช้าก็ไปทำโบสถ์ที่นู่นเลยเนาะ
อืม ใช่ แล้วเราก็กลับมา
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
อืม เนาะ โอเค ก็ตื่นเต้น
ก็ยังยังเปิดรับบริจาคพวกเสื้อผ้าของใช้เก่าๆอะไรก็ได้ที่ไม่ใช้แล้วก็จะเอาไปบริจาคที่นี่มือสองมือสองมือหนึ่งได้หมด
เปิดรับบริจาค มือสอง มือสอง ไม่เก่ามาก
มือสองยังใช้ได้อยู่
เอาแบบที่ใช้ได้
ใช่ค่ะมือสองใช้ได้อยู่ค่ะ
อืมโอเคค่ะมือมือสองที่ใช้ได้นะคะก็
หรือมือหนึ่งมือหนึ่งก็ได้แล้วแต่อาจจะเป็น
จำนวนคนที่นั่นประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยคนนะคะ มีทั้งเด็ก
เด็กและผู้ใหญ่
โตเด็กเล็กและผู้ใหญ่
มีหลากหลายอ่ะยิ่งกว่าราชบุรีหรืออาจจะไปบอกบอกเพื่อนๆก็ได้บอกเพื่อนว่าเธอเสื้อผ้าเธอเยอะมากเธอเธอต้องรื้อตู้แล้วล่ะเออ
ใช่ บอกเพื่อนๆต่อแล้วก็ อืม ลองไหม ลองดีไหม เอาออกหน่อย
ใช่
เออ
ถูกต้อง
เป็นพระพรร่วมกันได้ อธิษฐานเผื่อได้ แล้วก็บริจาคได้อีก เนาะ เราทำได้ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นแล้ว นี่เป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะฝึกการรับใช้พระเจ้า นี่จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะเป็นโอกาสให้เราเติบโต ไปกับพระเจ้าได้ด้วย เราจะเห็นถึงสิ่งที่พระเจ้าทำ เราจะเห็นถึง limitless ของพระเจ้า เราจะเห็นถึงถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่มีในชีวิตของเรา เพราะว่าเราอาจจะคิดว่าเฮ้ยฉันทำไม่ได้ ฉันมีข้อจำกัด แต่พระเจ้าไม่มีข้อจำกัดในสิ่งนั้นเลยนะคะ และพระเจ้าเห็นเรามีคุณค่า เพราะฉะนั้นแล้วเราจะไปนำคุณค่าในชีวิตของเราไปแบ่งปันให้กับคนอื่นๆด้วยนะคะ ก็ฝากไว้ อธิษฐานเผื่อฝากไว้ในการเตรียมตัวและเตรียมใจเตรียมชีวิต เพื่อที่จะไปร่วม mini mission trip นี้ด้วยกันนะคะ